เรื่องอาหารถ้าเรายังไม่ได้รับประเคนแล้วเราไปหยิบไปยกเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าอุกหิต
ก็คือถ้ารับประเคนจะประเคนไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
อ่า หรือว่า หยิบหยิบยกยก
ครับ
จับจับปล่อยปล่อยอย่างนั้นเขาเรียกทุรุปจินะ
ทุรุปจินะ
อ่า
อืม
มีพระองค์หนึ่งท่าน ตอนนั้นอยู่บุญกาญจนารามนะแล้วก็ช่วงเนี้ย มัน จะมี ข้างกุฏิผมที่เคยอยู่อ่ะมันจะมี
ครับครับขนุนเยอะครับอาจารย์
ขนุนใช่แล้วก็พระ พระเขาก็ไปจับลูกขนุน
อืม
ผมก็บอกว่า ดูแต่ตา นี่นี่เมื่อกี้ผมบอกท่านแล้วนะท่านหยิบไปแล้ว
หยิบไปแล้วครับ
ดูแต่ตามืออย่าต้องวินัยจะเสีย เคยได้ยินคำโบราณนี่ไหมดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสีย
ครับ ครับ
นะฮะ นี่ผมบอกไว้ล่วงหน้านะเนี่ย เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยเรียกว่าทุรุปจินะ
ครับ
นะฮะ
ก็คือประเคนไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ประเคนไม่ขึ้นหรอกมัน ถ้าประเคนไม่ขึ้นคือทำนองที่เราไปหยิบไปยก
ครับ
เรียกว่าอุกหิตอ่ะ
เออแต่ว่าผมยังรับประเคนได้อยู่ใช่ไหมครับ
ถ้า
แต่แต่ผมอาจจะเอาเอาไปฉันไม่ได้มากกว่าใช่ไหมครับ
ช่วงนี้จะ ทำนองเรียกว่า ไม่มันต้องมีสติในการ หยิบยกจับอะไรพวกนี้ไง ฝึกสติในการทำอะไรทุกอย่างตรงนี้ มีอีกวิธีคือสละให้โยม
อืมครับ
เพื่อความแน่ใจว่าจะฉันได้ไม่ได้สละให้โยม
แล้วให้โยมให้โยมเออเป็นผู้สละเราเอง
อ่า ไม่เออแล้วโยมเขาฉลาดเขาก็จะถวายมาใหม่ทำนองนั้นนะฮะ
อืม
วิธีแก้ตุรุปจินะ
ครับ
หรืออุกหิตตัวเนี้ยนะสละให้โยม นะ แต่บางที ถ้าไป หยิบยกแล้วเนี่ย แล้วสละก็ พระคนที่จับก็ไปฉันไม่ได้
ครับ
นะมันมีรายละเอียดอยู่เพราะนั้นต้องมีสติในการรับในการหยิบการยกการจับ นะ แต่ถ้าทางที่ดีแล้วคือสละ
สละเลยดีกว่านะครับ
อ่าสละไป
ครับ
นะสละแล้วแต่ถ้าท่านยังสงสัยอยู่ว่าจะไปฉันได้หรือไม่ถ้าสงสัยอย่างนี้ก็ไม่ต้องฉัน
ก็ ก็ไม่ฉันไม่ได้
เออเพราะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นต้องอาบัติเพราะสงสัยอีก
ครับ
นะฮะอันนี้ เพื่อป้องกัน
ครับ
ป้องกันไม่ให้เรา คิดว่าไม่เป็นไรหรอกหยิบยกแล้วก็จับแล้วก็ เดี๋ยวสละไปประเคนไหม
ครับ
เหมือนเราสละของที่เป็นจตุมัตถุ ที่เป็นสัตหกาลิกอะ
ครับ
แต่เรายังมีใจว่าเดี๋ยวเราจะ
เราจะเรายังเรายังเรายังมีความหวังว่า
ยังฉันได้ยังรับประเคนใหม่ได้
ใช่
เขาเรียกว่าสละไม่พ้นนะ ลักษณะอย่างนั้นนะนี่สละให้พ้นแล้วแต่โยม
ครับ
ถ้าโยมเขาฉลาดเขาก็จะทำบุญเอง
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะฮะผมเคยบอกเคยคุยกับน้องไข่มุกอยู่เหมือนกันเรื่องสละ
อืม
สัตหากาลิกนี่แหละแล้วก็เป็นของโยม
ครับ
แล้วโยมจะทำบุญทำอะไรก็เรื่องของโยมหรือโยมจะเอาไปกินไปใช้ก็เรื่องของโยมอีกนะเราสละให้พ้นคืออย่างนั้น
ครับ ครับ
ไม่ใช่หวังว่าเดี๋ยวโยมจะมาเคนใหม่เนาะไม่พ้นไง นะ แล้วก็ เรื่องเนี้ย คุยกันนานเรื่องวินัย ตั้งแต่สมัยอยู่วัดเขาสนามใจนู่น
อืม
เรื่องทุรุปจินะกับอุกหิตเนี่ย
ครับ
นะ แล้วยังมี นะแล้วก็จะออกก็เป็นหนังสือวินัยพระน่ารู้คู่มือโยม
ครับ
นะ นะ แต่จุดประสงค์ของผมคือ ที่บอกไปอ่ะ ให้เรารู้แล้วมีสติ
ครับ
นะอันนี้ไม่ควรหยิบไม่ควรจับไม่ควรยกนะฮะ ดูแต่ตามืออย่าต้องวินัยจะเสีย
ครับ
<laughs> อันนี้จะเข้าใจได้ง่ายนะ โยมยังใส่เหมือนเดิมเนอะ
ยังยังยังเออยังยังใส่เหมือนเดิมครับ
ถ้ามากกว่าเดิมก็
ครับ
รับไม่ไหว
ตอนนี้กำลังเต็มย่ามที่พระอาจารย์ให้พอดีครับถ้ามากกว่านี้ก็ไม่ไหวแล้วครับ
นั่นน่ะติ อืมก็เอาเท่าที่เป็นไปได้เมื่อก่อนนี้ท่านเอก็ไปก็สองย่ามนะย่ามลูก
เท่าที่ได้
เล็กอ่ะ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้เขาเอาไปไว้ที่ไหนย่าม น่าจะอยู่ที่ห้องแต่ก็ไม่เป็นไรเอาใหม่
ครับ
เอาใหม่ได้นะเปลี่ยนใหม่ได้ นะ แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าทำเหมือนเดิม นะ ท่านเคยเห็นจิตที่มันคิดจะ เลือกไว้ไหม
เออมันมีจิตที่พิจารณาว่าเอออันนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบครับมี
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นก็คือมันมันมีใจมุ่งไว้แล้ว
ครับครับมีครับ
นะฮะเคยมี พระท่านคิดแบบเนี้ย
ครับ
แล้วท่านเป็นพระอายุพรรษาน้อย
ครับ
แล้วต่อมาพระเถระก็ฟ้าไปก่อน
ครับจิตหมองเลยตอนนี้
เออท่านเออเราหมายใจไปแล้วนะเราหวังไปแล้วนะของที่เราชอบอ่ะ
ครับ เออครับครับเข้าใจครับเข้าใจ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้ที่เราหวังไว้นั่นโลภะนะ และไอ้ที่ผิดหวังก็โทสะนะ
โทสะครับ
เนี่ยเนี่ย เพราะว่ามันต้องตามลำดับพรรษาใช่ไหม
ใช่ครับ
แจกของแจกเสนาสนะแจกอาหารอะไรพวกนี้แหละ เราต้องทำยังไง เอาอนุโมทนาบุญกับท่าน
กับอ่าครับกับกับพระเถระครับครับ
อาหารที่ให้ของที่ชอบใจย่อมได้รับของที่ชอบใจ
ที่ชอบใจ
ให้ของที่ดีย่อมได้รับของที่ดีให้ของที่เลิศย่อมได้รับของที่เลิศให้ของที่ประเสริฐย่อมได้รับของที่ประเสริฐ
อืม
นี่เราก็ทำจิตให้เป็นกุศลแทนที่จะไป
เอ่อไปขัดเคืองนะครับ
เออไปขัดเคืองกับท่านอนุโมทนาท่าน แล้วก็ที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่า อาหารบิณฑบาตเนี่ย
ครับถวายเป็นของสงฆ์
ทำเป็นของสงฆ์ แต่ที่เราเล็งเอาไว้เนี่ยมันบางทีมันยังไม่ได้หรอก หมายใจไว้แล้วว่าเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเสร็จเราว่างั้น นะ แล้วพอ ผมผมเคยคิดว่าเอ๊ะก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้เป็นของใคร
อ
แต่พอมาเป็นขอืงเราแล้วทำไมเราไปยึด
ม แล้วแล้วเป็นเราหวงอีกอื
อ่าเราไปหวงอันเนี้ยเนี่ยอ่า
มครับ
เราไปยึดเราไปหวง นะจริงๆแล้วไม่มีอะไรเป็นของอ้ว
นิมนต์พระอาจารย์
อ่า
มันจะมี
อ่าท่านพิจารณาดูมีอะไร
เอ่อต้มขาไก่ไหมครับอาจารย์
อ่า
ที่พอได้น่าจะต้มขาไก่
อ่าก็ได้อยู่
กับแกงส้ม
ได้แกงต้มได้
แกงส้มได้นะครับ ไข่ต้มไหมครับ
ไข่ต้มได้ นะ
เอ่ออาอาจารย์ฉันหน่อไม้ได้ไหม
ไม่เอาหน่อไม้แสลงทุกโรค
หน่อไม้ไม่เอา มาม่าครับ
อ่ามาม่าได้
เอ่อมะม่วงกวนหน่อยไหมครับ
ไม่เอาเพราะฟันไม่ดีติดฟัน
อ่า เฉาก๊วยไหมครับ
กล้วยก็ไม่สะดวกเท่าไหร่
เอ่อข้าวเหนียวปิ้งครับ
อ่าอ่าลองดู เดี๋ยวพอแล้วไว้เดี๋ยวเผื่อท่านบ้าง
<laughs> เอ่อน้ำหวานนะครับอาจารย์
อ่า หวานไม่เอาไตกิตรายไม่ถูกกัน
เอ่อไมโล
นะ
ไมโลหน่อยละกันครับ
อ่า อ่าเราพอได้ แต่มันหวานบางทีส่วนมาก
กินของหวานแล้วเอ่อมีอาการกำเริบครับผมเป็นไข้ตลอด
อ่า ใช่ใช่ อ่า เดี๋ยวเปลืองยา เดี๋ยวเปลืองยา แล้วตื่นนอนเป็นเป็นไงบ้างตื่นนอนตรงนี้ยังหลับ กี่หลับกี่ตื่นกี่หนคืนหนึ่ง
เอ่อเอ่อตื่นหนหนึ่ง
หนเดียวคืนหนึ่งอ่ะ
เอ่อหมายถึงว่าก่อนก่อนตื่นจริงๆนะครับมีมีสะดุ้งรู้สึกตัวแค่แค่หนเดียวครับ
อ่า อ่าแสดงว่า คืนหนึ่งก็ตื่นสองหน
ครับมีอ่ะสองหนครับ
ก็พอได้อยู่
เข้าใจ
แล้วเป็นไงเวลาตื่นขึ้นมาแล้ว
เอ่อ
มีทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบา
ใช่ครับ เอ่อตื่น ตื่นกลางดึกนี่เอ่อทุกปวดเมื่อยซะมากครับ
อ่าแล้วใจอ่ะใจไปห้องน้ำเคยเห็นไหม
เอ่อ เคยเคยเห็นครับเอ่อมี
อ่า แล้วตอนไปอ่ะ
เอ่อ
ยังไม่เข้าถึงห้องน้ำแก้ทุกข์ตรงนั้นไปหรือไหม
ยัง เอ่อถ้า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 พูดตรงๆคือยังยังยังไม่ทันยังยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้ อ่า
เอ่อไอตัวรู้สึกตัวได้จริงๆของผมมันจะมาตอนที่อยู่ในห้องน้ำแล้วนี่
อ๋อก็ได้แล้วแต่จะรู้ได้
ตัวตัวตัวตื่นมาเดินเข้าห้องน้ำนี่
อ่ายังไม่รู้
ครับวิญญาณยังไม่ประกอบร่าง
อ่า <laughs> ทำเสร็จแล้วจึงรู้สึกยังไง
ใช่ครับใช่ครับ
สบาย
อา รู้สึกสบายครับ
อ่าก่อนหน้านั้นมันรู้สึกเป็นทุกข์
เป็นทุกข์ครับใช่ครับ
อ่าเนี่ยก็ให้เรียนรู้อย่างนี้แหละปกติชีวิตประจำวันเป็นงี้แหละ
ครับ
เพราะอะไรจึงไม่รู้ตอนที่ไปแก้ทุกข์
อ๋อ
ใจอ่ะเห็นใจมันไปอื่นไหม
ครับ เหมือนใจมันมุ่งไปมุ่งไปข้างหน้าครับแล้วมันเลยไม่
เออตัวนั้น นั่นน่ะใจที่มุ่งนั่นน่ะ
ครับ มันเลยไม่ได้กลับมารู้
นั่นแหละใจที่มุ่งอ่ะ มันทำให้ไม่รู้
ครับ
ปัจจุบันที่กำลังไป
ใช่ครับ
อ่าก็พอรู้ว่าใจมุ่ง ก็กลับมารู้ตัวปัจจุบัน
ครับ มันก็จะกลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน
ที่ผมเคยบอกว่าไปทางตาก็กลับมารู้สึกตัว
ใช่ครับ
ไปทางหูก็กลับมารู้สึกตัว
ครับ ครับ
นะหรือไปทางใจก็มารู้สึกตัวอย่างนั้นแหละเราฝึกความรู้สึกตัวแบบนี้
ครับ ได้ ได้
นะฮะ แล้วเขามารู้เองหรือว่าเราตั้งใจจะให้เขารู้ มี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 รู้เองไหม
มี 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 มีทั้ง สอง อย่าง เอ่อ ผสมกันครับ
อ่า
เอ่อ บาง บางที
ไม่ผสมกันหรอกมันจะต่างกัน
เออ ครับบางที
อ่ามันจะสลับกัน
บางทีรู้ได้เองอะมีอยู่แล้วครับ
อย่างนี้
แล้วก็บางทีอยู่ดี
อ่า
ๆ เรารู้สึกตัวว่า รู้สึกตัวว่า
อ่า
เออ เรา เราเผลอไป เราฟุ้งไป
อ่าแล้วก็
แล้วมันจะมีตัวเคยชินตัวหนึ่งว่าต้องปฏิบัติ แล้วเราจะมีตั้งท่าว่าเราจะไปรู้
อ่า
อันนี้ครับ
อ๋อไอตัวตั้งท่านี่สิไม่เข้าท่านะ
ครับ
จริงๆนะที่ที่ก่อนที่จะตั้งท่าตรงนั้นนะเขากลับมาแล้ว
พูด พูดง่ายคือมัน มันเรียบร้อยตั้งแต่รู้สึกตัวแล้วอะครับ
เออใช่ไม่ต้อง
แล้วก็มันมันมี มัน มันจะมีตัวทำเพิ่มบางที
เออตัวตัวทำเพิ่มคือตัวตั้งท่า
ครับ
อ่าก็เรียนรู้กับเขา
ได้ครับ
จริงๆเขารู้แล้วเขากลับมาแล้ว
ครับ
นะเนี่ยเนี่ยให้เรียนรู้อย่างนี้นะ
ครับ
เพราะเราเคยท่านเคยทำเอาไว้แบบนั้น
ครับ
มันก็ต้องมาแบบนั้นไง
ครับ
แล้วพออ่าอย่างอย่างอย่างบางทีเนี่ยที่ผมบอกว่าไปทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็กลับมารู้ตัว
ทำไว้
นั่นแหละถ้าเราเคยฝึกเอาไว้เนี่ยเขาจะกลับมารู้โดยแบบ
ธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติของเขาแต่ทีแรกอาจจะเราอาจจะฝึกเขาก่อนเนี่ยอย่าไปเสียงนกร้องเสียงไปแล้วก็กลับมา
ครับอืม ครับ ใช่ครับ
รู้สึกตัวในรูปที่ยืนอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปอีก
ครับไป
นะแล้วก็กลับมาเนี่ย
ครับ
จนเขาคุ้นเคยเดี๋ยวก็ไปแล้วก็กลับมาเอง
ครับ เข้าใจ
เนี่ยเราที่เราฝึกฝนอบรมเจริญคืออย่างนี้นะ
ครับผม
แต่ถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้เขาก็ไปอื่นต่อ
ครับ ไปเรื่อยเลยครับ
อ่าเขาไปต่อจากเสียงเขาก็ไปคิดนึกปรุงแต่งไปนู่นนี่นั่นเขาไม่กลับมารู้ตัว
อืม
นะตรงนี้เนี่ยที่ฝึกความรู้สึกตัวตรงเนี้ย เนี่ยพอไปเรื่องเสียงปั๊บเขากลับมา เสียงหรือว่าอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย
ครับ
เป็นปัจจัยให้เกิด ความรู้สึกตัว
อืม
เนี่ยเสียงนกร้องปั๊บเหมือนกับเขาเขาเขาเตือนให้เรามีสติอะ เธอเผลอไปแล้วนะ เธอกลับมารู้เนื้อรู้ตัวนะ
อืม
ลักษณะอย่างนี้นะ
ครับครับ
แต่ไม่มีคำพูดนะอันนี้ยกตัวอย่างว่าอ๋อเขาไปอื่นก็รู้ นะและตัวที่รู้อ่ะตัวนั้นก็คือสตินะ
ครับ
และสติตัวนั้นก็มารู้สึกตัว
ครับ
นะฮะ แต่ถ้าไม่มีสติตัวนี้มาก่อนนะความรู้สึกตัวจะไม่มี
จะไม่มีครับ
นะมีก็คือเราทำขึ้น
อืม ครับ
ไอ้ตัวที่เราตั้งท่าตัวนี้ไม่ใช่สตินะ
ครับครับ
เป็นเป็นความต้องการเป็นตัณหานะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ความไม่ใช่สติหรอก
อืมครับ
เคยเห็นแล้วจะรู้ว่าอ๋อเวลามีสติเนี่ยเขาไม่มีการตั้งท่าอะไรหรอก
ครับ
ไม่ไม่ตั้งใจว่าจะต้องปฏิบัติต้องอะไร
ครับ
อืม อ่า ปิ่นโตมาแล้ว อ่าเนี่ย
รู้
อ่า
รู้
อ้าว เดี๋ยวตะละ ตะละมะม่วงด้วย
อ่าสติยังกโรหิ
อ้าว กัปยังกโรหิ
สาธุ กัปปิยังกโรหิ
อ่า
สาธุ อ่าไข่มุกมันจะมีมะม่วงนะ
อ้าวตะละ
ให้
มะม่วง
ครับของโยม
นะฮะ
ไปพิจารณาหน่อย
ตะละมะม่วง
อ่าครับ
นี่ด้วยนี่ด้วย
เอาในถาดด้วยก็ได้อ่า
จุดนี้ด้วย
ไปเลย ยกไปเลย
จุดนี้ด้วยตะละ อ้าวแล้วก็ อันนี้เป็นของน้องไข่มุกแล้วนะอ่าแล้วแต่น้องไข่มุกจะ ทำบุญกุศลอะไรก็แล้วแต่ นะ คือเราสละ โดยไม่หวังจะได้คืน
เราจะได้ขาดนะครับ
แต่ถ้าเราบอกให้เขาประเคน
มันก็เหมือนไม่ขาด
อ่ามันจะ
มันมีความหวัง
เหมือนเรามีความหวังอยู่
ครับ
อันนี้สละให้พ้นคือแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาฉลาดเราก็สามารถจะทำบุญอะไรต่อได้
ครับ
นะ อ่า